ก็ไม่มีอะไรพูดครับไปเลยครับ The Wizard World โลกแห่งพ่อมด ตอนที่ 213 ขั้นของเหลว 2 เข็มเงินถูกเคลือบด้วยของเหลวสีเขียวเข้มจากยาและของเหลวก็กระเด็นลงบนร่างกายของแองเจเล่ หลายวินาทีต่อมาผิวหนังของเขาก็มีสีเขียว ร่างกายที่เย็นของแองเจเล่เริ่มอุ่นขึ้นอีกครั้ง พลังงานชีวิตที่เพิ่มขึ้นทำให้เขากลับมามีชีวิตชีวา และเลือดในเส้นเลือดของเขาก็เริ่มหมุนเวียนอีกครั้ง หัวใจของเขายังไม่เต้นเนื่องจากพลังของยาต้นไม้สังหาร ด้วยความช่วยเหลือของยาผิวหนังที่ซีดลงของแองเจเล่ก็กลับมาเป็นสีแดงและดูดซับของเหลวสีเขียวอย่างรวดเร็ว ยาต้นไม้สังหารแต่ละขวดทำให้เขามีชีวิตได้ประมาณ2 ชั่วโมง ดังนั้นเขาต้องรีบ เริ่มปฏิกิริยา ตามกฎพื้นฐานและขั้นตอนในการสร้างรูนที่เป็นขณะที่เขายังคงนั่งสมาธิอยู่ รูปแบบพลังจิตของแองเจเล่กำลังหดตัวและก่อเป็นรูน พลังจิตจำนวนมากถูกทำให้อยู่ในรูปร่างรูนโปร่งใสที่มีรูปร่าง และขนาดที่แตกต่างกัน นอกจากนี้บางส่วนของรูนยังเคลื่อนที่ไปหากันและกัน บางส่วนก็หมุนวน 2 ชั่วโมงผ่านไป แองเจเล่ใช้ยาต้นไม้สังหารอีกขวดด้วยความช่วยเหลือของเข็มเงิน ของเหลวสีเขียวสาดลงบนร่างกายของเขาอีกครั้ง เขาใช้ยาอีกขวดหลังจากที่ผ่านไป2 ชั่วโมง มีเวลาเหลือเพียง ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น เขาแทบจะปรับเปลี่ยนรูปแบบพลังจิตทั้งหมดเป็นรูน รูปแบบโปร่งใส ที่ดูเหมือนมดที่กำลังเคลื่อนที่ไปมาไม่ทัน แองเจเล่เสร็จสิ้นการจัดรูนแบบทั้งหมด จากนั้นเขาก็ทำสมาธิพื้นฐานที่เขาได้ทำมานานหลายปี ทันใดนั้นรูปแบบพลังจิตโปร่งใสทั้งหมดก็เริ่มเปลี่ยนตำแหน่งด้วยรูปแบบเฉพาะ รูปแบบเรียงด้วยตัวเองและเริ่มชนกันเหมือนสร้างบล็อก พวกมันประสานเข้าด้วยกัน หลังจากผ่านไปหลายวินาที และเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่ หลังจากรูปแบบใหญ่ขึ้น พวกมันก็เริ่มเคลื่อนที่หากันอีกครั้ง มันไม่มีช่องว่างสักแห่ง หลายนาทีต่อมาก็เหลือรูปแบบพลังจิตขนาดใหญ่8 ตัว อย่างไรก็ตามมันดูเหมือนว่ามีบางอย่างที่หยุดรูปแบบเหล่านี้ จากการประสาน ไม่ว่าแองเจเล่จะทำอย่างไร ก็มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกมันเสมอ แองเจเล่ลืมตาและอ้าปากของเขา เข็มเงินเสียบเมล็ดของใบคริสตัลทั้งหมด และส่งเข้าไปในท้องของเขา มีบางอย่างที่หนาวเย็นระเบิดในท้องของแองเจเล่ และความรู้สึกก็พุ่งขึ้นไปในหัวของเขา รูปแบบพลังจิตทั้งหมดถูกเคลือบด้วยของเหลวเหนียวแสงสีแดง แองเจเล่เริ่มทำสมาธิอีกครั้ง ครั้งนี้เมื่อช่องว่าง ปรากฏระหว่างที่รูปแบบพลังจิตกำลังประสานกัน มันก็ถูกเติมเต็มด้วยของเหลวสีแดง ผึบ รูปแบบพลังจิตทั้งหมดรวมเป็นหนึ่งเดียว มัน ดูเหมือนลูกแก้วคริสตัลโปร่งใส ผิวของลูกแก้วแข็งแต่ด้านในมันเป็นพลังจิต แก๊สที่โปร่งใส แองเจเล่สร้างบาเรียพลังงานเพื่อหยุดแก๊สจากการรั่วไหลออกมาจากลูกแก้ว ในแกนของลูกแก้วคริสตัลมีพลังพิเศษที่ดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาหากัน แองเจเล่ได้คำนวณโดยการใช้วิธีบีบอัดพลังจิตและนี่คือสิ่งที่เขาได้มา พ่อมดจะได้รับความสามารถหรือเอกสิทธิ์ที่แตกต่างกัน หลังจากที่ก้าวไปสู่ขั้นต่อไป เช่น การไล่คาถาเร็วขึ้น คาถาบัฟพลัง และการปรับปรุงร่างกายนะครับ รูปลักษณ์ของพวกเขาอาจจะเปลี่ยนไปเช่นกัน และเป็นเหตุผลที่ใบหน้าของพ่อมดบางคนปกคลุมไปด้วยรอยสักแปลกๆ นอกจากนี้ยังมีผลเสียจำนวนมากที่เป็นไปได้หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นระหว่างการข้ามขั้น พ่อมดบางคนสูญเสียความสามารถในการสนับสนุนโล่พลังงานของพวกเขาด้วยจำนวนพลังจิตที่เหมาะสม และสามารถถูกฆ่าด้วยการโจมตีทางกายภาพอย่างง่ายดาย มันจะเป็นจุดอ่อนสำคัญ เพราะพ่อมดส่วนใหญ่ต้องการป้องกันเมื่อเขาร่ายคาถา แองเจเล่สร้างลูกแก้วพลังจิตด้วยรูปแบบพลังจิตขนาดจิ๋วนับไม่ถ้วน แต่ละรูปแบบได้เรียงเป็นพิเศษ พลังของพวกมันได้รับการปรับเปลี่ยน ซึ่งเป็นเหตุผลที่แกนของลูกแก้วสามารถ เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยกันได้ เมื่อพลังที่สร้างขึ้นด้วยรูปแบบพลังจิตมากกว่า 1,000 รูปแบบถูกรวมไปจุดๆเดียว ความเสียหายมันก็จะเหลือเชื่อ ลูกแก้วคริสตัลลอยอยู่ในใจของแองเจเล่อย่างเงียบๆ และมันเกือบจะดูเหมือนพวกมันก่อตัวเป็นเชิงกายภาพ ลูกแก้วโปร่งใสยังหดตัวอย่างช้าๆ กระบวนการยังดำเนินการตามที่แองเจเล่วางแผนไว้ สีเขียวหายไปจากผิวของแองเจเล่ และหลังจากผ่านไปครู่หนึ่ง คลื่นพลังชีวิต จากลูกแก้วคริสตัล พลังจิตแทนที่จุดสีแดงในหัวของเขา และ ให้หัวใจของเขาเต้น การไหลเวียนของเลือดกลับสู่สภาพปกติ ตามบันทึกในหนังสือแต่ละครั้งที่พ่อมดก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ลูกแก้วคริสตัลพลังจิตลูกใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้น แองเจเล่พยายามที่จะรับลูกแก้วพลังจิตลูกใหม่ของเขา และก้าวไปสู่ขั้นของเหลว หลังจากนั้นลูกแก้วได้มั่นคง บาเรียแข็งที่ปกป้องมันก็หายไป และทำให้เห็นรูปแบบแกนที่แท้จริง พลังจิตที่ผนึกภายในลูกแก้วไม่สามารถนำออกมาได้อีกต่อไป เนื่องจากลูกแก้วหนึ่งลูกมีคาถาพิเศษได้เพียงคาถาเดียว แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็สูญเสียพลังจิตจำนวนมาก เมื่อพ่อมดพัฒนาโดยก้าวไปสู่ขั้นต่อไป หรือระดับพ่อมด พวกเขาจะได้รับความสามารถและพรสวรรค์จากสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งแตกต่างกัน รวมถึงการที่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ ลูกแก้วพลังจิตขนาดใหญ่สามารถมอบพลังชีวิตจำนวนที่น้อยที่สุด เพื่อช่วยให้แองเจเล่มีชีวิตอยู่ 8 วันผ่านไปในช่วงบ่าย ลูกแก้วพลังจิตเหลือขนาด1 ใน 10 เท่านั้น และมันดูเหมือนวอลนัททันใดนั้นแองเจเล่ก็ลืมตา เคร่ง รอยแตกปรากฏบนผิวของลูกแก้วคริสตัล รอยแตกปกคลุมลูกแก้วอย่างช้าๆ และมันก็เริ่มหลุดออกมา ลูกแก้วหดตัวอย่างรวดเร็ว แกนปรากฏออกมาเมื่อลูกแก้วหดตัวไปขนาดเท่าเมล็ดข้าว มีน้ำเหนียวๆลอยอยู่ในนั้นโดยไม่มีเสียงใดๆ ในที่สุดมันก็จบ แองเจเล่รู้ว่าการแตกออกมันเป็นกระบวนการลบสิ่งปนเปื้อน ปริมาณของสิ่งเจือปนในพลังจิตของเขาสูงกว่าปกติ เขาได้รับพลังจิตผ่านทางลัดและสิ่งเจือปนเป็นผลกระทบของยาที่เขาใช้ ในที่สุดแองเจเล่ก็ได้หยดของพลังจิตสภาพของเหลว แต่จุดพลังจิตของเขาก็ลดลงเหลือหลักเดียว เพื่อให้ได้พลังจิตเท่าก่อนหน้านี้ เขาต้องทำสมาธิเป็นเวลานาน เพราะพลังจิตของเขามีสภาพของเหลว ในช่วงที่สามารถใช้ได้พลังจิตที่เขามีหลังจากที่ทำลายขีดจำกัด หยดพลังจิตของเหลวไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพลังจิตที่เขามีก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่จะทำลายขีดจำกัด ทั้งสองแตกต่างกันเนื่องจากหยดของพลังจิตใช้พลังจิตที่เขาได้รับจากที่กลายเป็นพ่อมดทางการ แต่ละครั้งที่เขาก้าวไปสู่ขั้นต่อไป หรือระดับต่อไป เขาต้องฟื้นพลังจิตผ่านการทำสมาธิเปลี่ยนมันเป็นคริสตัลพลังจิต นอกจากนี้เขายังได้รับคาถาพิเศษอีกหนึ่งคาถา หลังจากที่ถึงขั้นของเหลว พ่อมดมีความรู้เพียงพอเกี่ยวกับธรรมชาติของความแข็งแกร่ง ความว่องไว และพลังของพวกเขาก็สามารถเปลี่ยนให้เป็นคาถาพิเศษหรือความสามารถพิเศษได้ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่างพ่อมดและผู้ฝึกหัด พ่อมดโบราณสามารถควบคุมความสามารถของสิ่งมีชีวิตเวทเพื่อป้องกันทรัพย์สมบัติจากธรรมชาติและควบคุมภัยพิบัติได้ตราบ เท่าที่พวกเขามีความรู้เพียงพอ อย่างไรก็ตามพ่อมดสมัยใหม่ไม่ได้สืบทอดเทคนิคเหล่านั้น พวกเขาไม่สามารถสื่อสารกับโลกอื่นได้ ดังนั้นพวกเขาจึงอาศัยอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับ แองเจเล่เริ่มทำสมาธิหลังจากได้รับหยดของของเหลวพลังจิต ของเขาต้องการฟื้นฟู เขาคาดว่าพลังจิตจะลดลงเนื่องจากสิ่งเจือปนถูกขจัดออกไป และสิ่งที่เหลืออยู่คือพลังจิตที่บริสุทธิ์และพลังจิตที่บีบอัด อย่างไรก็ตามเขารู้สึกตกใจที่เห็นซีโร่ดูดซึมสิ่งเจือปนส่วนใหญ่ขณะที่ลูกแก้วพลังจิตปล่อยออกมา มันดูเหมือนว่าชิปพัฒนาอีกครั้ง ตอนนี้ชิปซีโร่สามารถจัดการกับการคำนวณที่ซับซ้อนขึ้นได้ ไบโอชิปเป็นส่วนหนึ่งของสมองของเขา เขาสามารถตรวจสอบกระบวนการคำนวณทั้งหมดได้หากต้องการ แต่ขั้นตอนเหล่านั้น มีความซับซ้อนและมันต้องใช้เวลาจำนวนมากเนื่องจากเขาทำตัวเอง หลังจากชิปอัปเกรดเสร็จสิ้น พลังจิตส่วนใหญ่ของเขาก็ฟื้นฟู และอยู่ในห้องใต้ดินมากว่า 20 วันแล้ว เขาไม่ได้กินอะไรในช่วงเวลาที่เขาเพิ่งใช้ไป ไขมันและสารอาหารในร่างกายของเขาถูกแปลงเป็นพลังชีวิต เพื่อทำให้เขามีชีวิตอยู่ แองเจเล่ต้องตรวจสอบแผนการที่กำหนดโดยซีโร่ เขาต้องการทราบว่าเขาได้อะไรจากการก้าวหน้า เขาใช้วิธีพิเศษในการบีบอัดพลังจิตของเขา และเขาก็อยากรู้ ผลลัพธ์ แองเจเล่มั่นใจว่าเขาทำทุกอย่างถูกต้อง เขาเลือกแผนที่ดีที่สุดหลังจากตรวจสอบข้อเสนอของซีโร่ จบไปนะครับกับตอนที่ 213 นะครับ ก็ เดี๋ยวไปต่อกันพรุ่งนี้นะครับสองตอน <laughs> ค้างไหมถ้าค้างก็สามารถไปอ่านก่อนได้นะครับ พิมพ์ไปthe wizard world ก็เจอนะครับ ผมขี้เกียจหาลิงก์เพราะยังไงคุณก็ต้องมุดอยู่ดี <laughs> พิมพ์ไปง่ายกว่านะครับ <coughs> ก็ไม่มีนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมจบไปแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยว spoil ตอนที่ 214 นะครับเผื่อใครอยากรู้นะก็ ตอนที่ 4บอกแค่ชื่อตอนนะคือชื่อตอนนะครับเสน่ห์นะครับ ก็ แค่ชื่อตอนก็น่าจะรู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ไปเปลี่ยนน้ำประกาศกันไป